วันนี้นะคะคุณครูมาเฉลยแบบฝึกหัดนะคะ ที่ให้นักเรียนนะคะได้หาความหนาแน่นของวัสดุนะคะ โจทย์นะคะให้ <coughs> มวลแล้วก็ให้ปริมาตรนะคะของวัตถุทั้ง 4 ชนิดนะคะ มีวัตถุ A B C แล้วก็ D นะคะ โจทย์ต้องการถามหาความหนาแน่นนะคะ ทีนี้นะคะก่อนที่หนูจะเติมในตารางนี้ได้นะคะ หนูจะต้องมาแสดงวิธีการนะคะ คิดก่อนนะคะว่ามันมีที่มาที่ไปอย่างไรนะคะเริ่มเนาะดูนะคะ ไปพร้อมๆกันนะคะ วัตถุ A นะคะ วัตถุ A มีมวล 44 กรัมนะคะ มีปริมาตร 660.67 นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ ตรงนี้นะ เขียนสูตรค่ะ ความหนาแน่นนะคะ ความหนาแน่น เท่ากับมวลนะคะ ส่วนด้วย ใช้ไม้บรรทัดนะคะ มวลส่วนด้วยปริมาตรนะคะ เห็นไหมเอ่ยนะคะ มวลส่วนด้วยปริมาตร หรือใครจะเขียนนะคะ หรือใครจะเขียนว่า D เท่ากับ M ส่วน V ก็ได้นะคะ ไม่ผิดนะคะ ได้2อัน อันนี้คุณครูเขียนเต็มให้ดูก่อนนะคะ โจทย์ต้องการหาความหนาแน่น ง่ายๆ แทนค่าลงไปนะคะ มวลเท่ากับ 44 หารด้วยเท่าไหร่คะ 660.67 นะคะ คำตอบที่ได้นะคะ จะเท่ากับ 0.06659 นะคะ เราเอาแค่ทศนิยมประมาณ 2 ตำแหน่งก็พอนะคะ 2 ตำแหน่งก็ดูที่ตำแหน่งที่ 3 นะคะ ตำแหน่งที่ 3 ของเราคือเลข 6 นะคะ ถ้ามากกว่า 5 ให้นักเรียนปัดขึ้นนะคะ แต่ถ้าน้อยกว่าก็คือปัดลงนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะได้ 0.07 นะคะ หน่วยเป็นกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ เพราะฉะนั้นวัตถุ A นะคะ
Good afternoon teacher.
มีความหนาแน่นนะคะ 0.07 นะคะ กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ หนูลองดูเนาะที่หนูทำนะคะ ถัดมานะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ อีกข้อหนึ่งนะคะ เป็นวัตถุ B นะคะ วัตถุ B นะคะ มีมวล 32 นะคะ ปริมาตรเท่าไหร่ 331.45 นะคะ 331.45 เหมือนเดิม D เท่ากับ M ส่วน V นะคะ D คือความหนาแน่น M คือมวล V ปริมาตรแทนค่าลงไป 32 หารด้วย 331.45 นะคะ ได้คำตอบเท่ากับ เท่าไหร่คะ 0.096 0.096 ประมาณเท่าไหร่ 0.10 นะคะ 0.10 เพราะฉะนั้นอันนี้มีความหนาแน่นเท่ากับ 0.10 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะอ้าว C มวล 40 กรัม ปริมาตร 301.33 นะคะ ลูกบาศก์เซนติเมตร สูตร D เท่ากับ M ส่วน V นะคะ เมื่อ M เท่ากับ 40 และ V เท่ากับ 301.33 นะคะ คิดออกมาแล้วได้เท่าไหร่ ได้เท่าไหร่คะ 0.1327 นะคะ ก็ประมาณเท่าไหร่คะ ประมาณก็ 0.13 นะคะ 0.13 วัตถุ C มีความหนาแน่น 0.13 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ แล้วก็ข้อนี้ข้อสุดท้ายนะคะ มวล 35 กรัม ปริมาตร 380.92 นะคะ จากสูตรนี้นะคะ D เท่ากับ M ส่วน V นะคะ เมื่อ D เป็นความหนาแน่น M 35 หารด้วย 380.92 นะคะ คิดออกมาแล้วได้เท่าไหร่ 0.0918 ทศนิยม 2 ตำแหน่ง 0. ตำแหน่งที่ 3 คือตำแหน่งนี้ 1 น้อยกว่า 5 เพราะฉะนั้น 2 ตำแหน่งก็คือ 0.09 นะคะ กรัม ก็เขียนเลย 0.09 โอเคไหมคะ หลังจากที่นักเรียนได้คำตอบทุกวัตถุแล้วนะคะวัตถุ A วัตถุ B วัตถุ C แล้วก็วัตถุ D แล้วเอามาใส่ในตารางนี้นะคะ ในช่องว่าง วัตถุ A 0.07 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตรนะคะ วัตถุ B 0.10 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร วัตถุ C 0.13 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร แล้วก็วัตถุ D 0.09 กรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร เดี๋ยวนักเรียนลองดูนะคะ ว่าเราทำถูกกี่ข้อนะคะ ผิดไม่เป็นไรนะคะ โอเคเนาะ อันนี้เป็นนะคะใบเฉลยนะคะ เรื่องของความหนาแน่นนะคะ ถ้าสงสัยนะคะ พิมพ์ไว้ใต้โพสต์ได้เลยนะคะ หนูดูในคลิปนี้เพิ่มเติมได้นะคะ